สวัสดีครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับ อยู่ที่อำเภอธาตุพนมนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ ริมโขงนะครับ อย่าบอกว่าลมแรงมากครับที่ริมโขงแห่งนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างล่างนะครับ ผมตรงที่เขา อ่ามีเรือนะครับ ผมเรือที่จะข้ามไปฝั่งลาวนะครับ ผม แต่ตอนนี้ก็ยังข้ามไม่ได้นะครับ ผมแต่ก็ยังมีเรือจอดอยู่นะครับ นี่จะเป็นทางลงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะขึ้นนะครับ ผมก็พาลงไปดูตรง ที่ปล่อยเรือข้ามไปฝั่งลาวนะครับผม แต่ช่วงนี้ก็ยังข้ามไม่ได้นะครับ เพราะยังปิดประเทศอยู่นะ เดี๋ยวเราจะพามาเดินดู ตรงนี้กันนะครับ ผมว่ามันว่าจะเป็น จะมีของขายเยอะนะครับ ตรงที่ผมมาเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนเป็นตลาดเป็นที่ขายของนะครับ อาจจะ ไม่ไม่ถูกวันที่เปิดนะครับผม วันนี้อาจจะไม่ได้เปิดทุกร้านนะครับ หิวข้าวผมเดี๋ยวจะพาไปหาร้านกินข้าวนะครับ บ้านแถวนี้นะครับผม ก็จะเป็นสไตล์เก่าๆนะครับผมเป็นสไตล์เก่าแก่นะครับ ซึ่งก็ยัง มีของขายนะครับผมมีของขายที่แบบเหมือนกับย้อนยุคนะครับผม อย่างร้านนี้นะครับผม ร้านตั้งเต็กฮะนะครับผมร้านนี้ผมเข้าไปนะผมก็ มี เป็นร้านขายซีดีขายเทปนะครับผมแบบ โอ้คลาสสิกมากเลยนะครับผมมัน ดูเก่าแก่มากเลยล่ะครับ ช่วงงานธาตุพนมนะครับผม น่าจะมีการเปิดร้านขายของเยอะนะครับแถวนี้ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อของฝากนะครับผมไปฝากที่บ้านนะครับ นี่ครับผม มีกะละแมนะครับผมกะละแมถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม อร่อยนะครับผมเพราะที่พอดีว่าพ่อค้าเนี่ย ให้ผมชิมมาแล้วนะครับผม ชิมอันนึง อย่าบอกว่าอร่อยมากเลยนะครับผม ก็เลยจะซื้อไปฝากที่บ้านนะครับ ก็ซื้อมาอยู่สองแบบนะผมเป็นกะละแมห่อใบตอง แล้วก็ กะละแมห่อแบบเป็นกระดาษเป็นสีครับผม แล้วก็ซื้อสาหร่ายนะครับผมผมชอบนะครับผม ไป โอเค เดี๋ยวตอนนี้ไปหากินข้าวก่อน หิวข้าวมากแล้วนะ โอเคครับตอนนี้ตอนนี้ก็เห็นเป้าหมายแล้วครับผมก๋วยเตี๋ยวนะครับผมก๋วยก๋วยเตี๋ยวนะครับ คือของชอบผมเลยนะครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปร้านนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ปรุงเสร็จแล้วนะครับ ปรุงเสร็จก็ เหมือนเดิมครับผมผมเป็นคนกินเผ็ดนะครับผมนี่ โอเคครับ ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็ มาเดินริมโขงต่อนะครับผม ก็อีกสักพักก็คงจะกลับแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับผมเริ่มเย็นแล้ว ประมาณสี่โมงแล้วนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศ ก่อนกลับก็มารับลมหนาวที่ริมโขงนะครับผม โอ้อากาศเย็นมากนะครับผม ถ้ากลางคืนนี้น่าจะหนาว น่าจะหนาวมากเลยนะครับ ลมนี่แบบ ผมกระจุยกระจายครับ ก็ด่าน ไปฝั่งลาวก็ยังข้ามไม่ได้นะครับผม แต่ที่เราเห็นเป็นพื้นดินนั่นคือ เป็นเกาะนะครับผม เป็นเกาะกลางแม่น้ำโขงนะครับ ต้องผ่านเกาะตัวนี้ไปอีกนะครับผม จะเป็นฝั่งลาวนะครับ ต้อง ขับเรือนะครับ ขับเรืออ้อมไปทางนู้นนะครับผม อ้อมไปทางนู้นนะครับ ถึงจะข้ามไปฝั่งลาวได้นะครับ แต่ก็ ยังไม่เปิดนะครับผม ยังไม่เปิดให้ข้ามเนาะ งานธาตุพนมก็จะถึงมาเนี่ยประมาณเดือนมกปลายปลายมกรานะ ก็ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นจะเปิดหรือเปล่านะครับผม ถ้าเปิดเนี่ยก็คงจะได้ไปเที่ยวนะครับผมฝั่งลาวนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ว่าก็จะกลับแล้วเนาะมันก็เย็นแล้วนะครับผมจะถึงบ้านก็น่าจะค่ำมืดนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ คลิปต่อไปนะครับผม <laughs> สวัสดีครับผม พูดผิดพูด